สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
พบกับพวกเราสองค
สองคนกับ
น
CHANEES RECAP
Channel
Channel
อยากจะแปะมือมากเลยขับรถ โอ้ยวันนี้มาแบบว่าเป็น collection spring
Spring ค่ะ แต่ว่า
เขียวชมพู
ยัง winter อยู่ไหม
winter อยู่ เดี๋ยวสปริงมาแล้วน้องยิ้มใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
เออ อ่ะ
อืม
มาเดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเราก็มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่อาจจะเป็นแบบเข้ามาติดตามเราใหม่นะยิ้มเนอะหรือว่าบางทีแบบ
ใช่ค่ะ
เปิด YouTube มาแล้วอ้าว อันนี้ใครยังไง
ใคร
แนะนำตัวหน่อยน้องยิ้ม
ช่องเรานะคะ CHANEES RECap Channel
อือหือ
เป็นชะนีน้องยิ้มค่ะ แล้วก็
ชนีพี่ลุง
แตม
ช่องเราเราก็จริงพวกเราสองคนก็คือพี่ลุงกับน้องยิ้มมาดูนางงามกันมาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ชอบเนอะน้องยิ้มเนอะเราสองคนชอบดูนางงามพี่คิดว่าเราสองคนค่อนข้างจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการเข้าใจบริบทของเวที
ค่ะ
Miss Universe Thailand ค่อนข้างมาก เพราะว่าเราดูกันมานานนะคะ
อือหือ
แต่ว่าพอMiss Grand เนี่ยตัวน้องยิ้มเอง ดูมาตั้งแต่ปีพี่ฝ้ายเนาะน้องยิ้มบอกพี่ลุง
ดูบ้างใช่ค่ะอืม
พี่ลุงก็พอรู้ว่าน้องยิ้มดูบ้างค่ะ
อืม
ส่วนตัวพี่ลุงเองอะมาดูตอนปีอิงฟ้าปีที่แล้วนะคะ พวกเราสองคนก็อยากจะเสนอความคิดเห็น จากประสบการณ์การดูนางงามของพวกเราเพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับแฟนๆนางงามนะคะเข้ามา
เราดูหลายเวทีเรา support นางงามทุกคนเลยนะคะ ที่ประกวดเวทีใหญ่ๆ
อืม
ไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเวทีนี้เวทีใหญ่เราดูไม่เราคือเราดูหลายเวทีเรา
อืม ใช่
support ใช่
ใช่เรา support น้องทุกคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องดีกว่านะคะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรน้องยิ้ม
โอเค วันนี้เราจะคุยเรื่องFirst Orientation เมื่อ2-3
อืม
วันก่อนเนาะ
ของเวที
เออ
Miss Grand Thailand นะคะ
Miss Grand
ปี 2023 ปีนี้แบบว่าเริ่มแล้ว Game On
อืม
เพราะว่าอย่างนี้ Game On กันเลยนะคะ ทีนี้ Orientation เนี่ยที่จัดไปอ่ะก็คือมาหมดคือให้น้องๆตัวแทนทั้ง 77 จังหวัดมาใช่ไหมน้องยิ้ม
77 จังหวัดใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ในงานเนี่ย คือก่อนหน้านั้นอ่ะ น่าจะวันหนึ่งไม่ยิ้มหรือ2วันอ่ะที่กองปล่อยรูปทั้ง 77 คนลงในเพจกองทั้ง Facebook ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง
IG
Instagram เนาะ
อือหือ
และให้ทำการโหวตด้วยไหมน้องยิ้ม
ใช่ค่ะให้โหวตให้เวลา2 หรือ 3 วันอะจนถึงวันที่3ใช่ปะ
อืม
เออแล้วก็ใครมียอดไลค์ เยอะที่สุด
ก็ยอดแชร์ ยอดไลค์
แล้ว ยอดไลค์ยอดแชร์แต่ว่าเขาอะจะเลือกมา20คน
คนที่มีคะแนนสูงสุดอะลูก
ใช่คนที่มีคะแนนเยอะที่สุด
20คนแรก อืม
ก็20คนก็จะได้ ได้พูดคุยกับบอสแล้วบอสก็จะให้ คำแนะนำต่างๆประมาณนั้น
ถือเป็นโอกาสที่ดีเนาะจริงๆนี่คือจะบอกว่า 20คนนั้นน่ะคือเหมือนแบบ
ใช่
พอพี่วัดพี่ณวัฒน์แนะนำปุ๊บเนี่ย คือทาง PD อ่ะไปแก้เกมไปแบบว่าได้เลยอ่ะคือ
ใช่ใช่
มันดีอ่ะโอเคอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเราคนแรกใคร
ใช่ คนแรกเทีย
น้องเทียที่เดินขึ้นเวทีคนแรกนะ
ใช
น้องเทีย่เนาะ
อืม
โอเคน้องเทียมิสแกรนด์
ภูเก็ต
ภูเก็ต น้องเทียเนี่ย
ใช่
พี่วัดก็ให้คำแนะนำไปในเรื่องพี่วัดก็พูดในเรื่องของการเดินนะยิ้มเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่วัดเขาว่าไงมั่ง
แต่ว่าน้องอ่ะ <laughs> น้องน้องน้องเป็นคนแรกด้วยแหละที่เดินก็เลยแบบว่าเดินแบบสั้นๆอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเออเขาก็บอกว่าเออให้เดินเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเออน้องก็เดิน
พี่วัดบอกว่าเรื่องเดินจะต้องไปฝึกเดินให้ดูเป็นนางงามมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าน้องเทียเขาก็พื้นฐานก็คือ
อืม อือหือ
The Face นะ
อืม
ก็เห็นพี่วัดพูดเรื่องนี้เนาะเรื่องการเดินเนาะยิ้มเนาะ
ใช่ค่ะ เออ
แล้วก็ยิ้มชุดที่น้องเทียใส่วันนั้นเนี่ยโพเอมเนาะเป็นเดรส
โพแอมนะสีแดงนะ
สีแดงยิ้มคิดว่าไงโอเคไหม
ชุดสวยนะเออชุดส่งน้องแล้วน้องผิวขาวไง
พี่ลุงก็เห็นด้วย
อืม
คือวันนั้นน่ะที่น้องเทียมาคือชุดอาจจะไม่ได้แบบว่าเล่นใหญ่เหมือนคนอื่นน่ะแต่คือด้วยความที่เทียเป็นคนที่เราเห็นเขาอยู่ในวงการมานะเห็นก็รู้จักอะน้องเทีย
อืม
The Face อะ
ใช่ใช
แล้วฐานแฟนคลับน้องเขาก็เยอะเพราะว่าด้วยความที่เขาอยู่ในวงการมานานอยู่ในวงการดาราเนี่ย
่ อืม
ประกวดนั่นประกวดนี่มาทุกคนก็จะรู้จักคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักเพราะฉะนั้นน้องเทียก็จะได้เปรียบในเรื่องของฐานแฟนคลับนะยิ้มเนาะ
แฟนคลับนะอืม
ที่แบบว่าปึกแน่นนะคะ
ใช่
พี่เองก็เห็นด้วยกับพี่ณวัฒน์ตรงที่ว่าน้องอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของการเดินนะยิ้มเนาะ
ค่ะใช
ให้แบบว่า
่
เดินเป็นนางงามมากกว่านี้ก็มิสแกรนด์นะคะเดินนะคะก็ต้องเดินนะคะ
อืม
หุ่นนี้ก็ไม่ห่วงหรอกนางก็ดูแลหุ่นนางดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคคนแรกน้องเทียมิสแกรนด์ภูเก็ตคนที่สองใครน้องยิ้มคนที่สอง
ก็คนที่สองเนาะเออคิดถึงใครดี
ใคร
น้องกรุงเทพมหานคร
อ๋อน้องพิมจิรา
พิมจีเออ
ยิ้มคิดว่าไงชุดน้องเป็นชุดเดรสยาวสีดำเป็นลาย เก๋นะ
เออชุดเข้ากับน้องนะวันนั้นน่ะ
ได้เข้ากับ พิมจิดีอ่ะ
ใช
ที่นี้ พี่ณวัฒน์พูดถึงพิมจิว่าในเรื่องของ ที่อยากให้เสริม พี่ณวัฒน์ติงไปเรื่องฟันเนาะ
เรื่องฟันน้องใช
เรื่องฟันนี่น้อง่นางงามโดนเยอะอยู่นะ
อืมใช
โดนหลายคน่อะโดนเยอะน่ะ
ใช
เออ่โดนพระน้องคณาก็พี่ณวัฒน์ก็แนะนำไป
เหมือนกันใช่
เป็นนางงามต้องยิ้มสวยฟันสวย
ก็หลายคน
มันต้องยิ้มอะ
ใช
นางงามอะเนาะนางงามดาราฟันสวยยิ้มสวยคือเป็นแบบ
่
มันน่าจะเป็นพื้นฐานไหมยิ้มพี่ก็คิดว่าแบบนั้นนะ
แต่พิมพ์เจียเขายิ้มสวยอยู่แล้วนะแต่ว่าฟันเขาอาจจะใหญ่หรือเปล่าฟันข้างบนฟันข้างหน้า
ฟันใหญ่ฟันข้างบนน่ะเหรอดูเยอะดูใหญ่ใช่ไหม
ใช่ฟันข้างบนอะไรเงี้ยเออ
I see เออแล้วพี่ณวัฒน์ก็พูดถึง character ของน้องพิมจิว่าแบบ เป็นแกรนด์มันต้องเปรี้ยว
อืม
มันต้องแล้วพิมจิเขาเป็นคนที่มี character เรียบร้อยหวานๆเนาะ
นะหวานหวานนะ เออ
ใช่ไหม
น้องเขาหวานหวาน
เออแล้วพิมจิจะต่อจากอิงฟ้าด้วยกรุงเทพกรุงเทพเหมือนกัน
B2B ไหม
ปักตุกปักอ่ะไม่รู้
<laughs>
<laughs> B2B ไหมไม่รู้เออแต่ว่าพี่ก็เห็นด้วยกับพี่ณวัฒน์เพราะว่า พิมจิดูจะเป็นคนน้องเป็นคนดูเรียบร้อยดูหวานสาวหวานอะ
อืม
เหมือนคล้ายๆพี่แอฟทักษะออนอะแนวนั้นน่ะเออประมาณนั้นแต่ว่าเวทีแกรนอะมันบ่ได้ไง
อืม ใช
มันห่วานอย่างเดียวไม่ได้ไงเราออกนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่
มันหวานอย่างเดียวบ่ได้อะเนาะ เออมันต้องแบบคือมันต้องมีหลาย character ในตัวเองแบบต้องมีเปรี้ยวด้วย เออเปรี้ยวบ้างทีนี้ พี่ก็ยังคิดไม่ออกว่าอย่างน้องพิมจินี่ถ้าจะเปรี้ยวนี่มันจะต้องยังไงล่ะ แนวไหนล่ะ ต้องไปหาเนาะ
อยากเห็นน้องตอนเข้ากองเนาะเพราะว่ารูปผ่านๆมาน้องเขาแต่งหวานๆอะ
โอ้นี่เห็นไหมเป็นนางงามก็ต้องอีกอ่ะต้องไปแก้อันนั้นต้องไปแก้อันนี้ ทำนู้นตามนี้ตามนั้นก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
อืม
มันดูไม่ง่ายเลยอ่ะ เออก็รอดูน้องพิมจิเนาะดูว่า จะมีการปรับลุคน้องให้เปรี้ยวยังไงบ้าง
อืม
นะโอเคอะพิมจิมิสแกรนด์กรุงเทพเรียบร้อยคนต่อไปน้องยิ้ม
กาญจนบุรีน้องอายตาปะ
อ๋อกาญจนบุรีน้องที่
เออ ที่พี่ลุงบอกว่าหน้าเหมือนบาร์บี้อะ
ใช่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 แต่ว่าน้องเขา วันที่ orientation เนี่ยน้องเพิ่งแบบว่าน้องไปทำ
ทำ จมูกกับ
จมูกเพิ่มแล้วก็
เสริมหน้าอก
up มา up ขึ้น up size ขึ้นมานะคะ
ใช่
แล้วก็แต่ก็มีสปิริตนะ ในการที่จะมาเห็นบอก ออกมา พี่ไม่แน่ใจว่า7วันหรือ8วันเนี่ยเพิ่งทำเสร็จ
อืมประมาณวีคหนึ่งได้น้องอืม
วีคหนึ่ง เออแล้วก็ขึ้นเวทีก็เอากีตาร์มาดีดด้วย พี่ณวัฒน์ก็ จะดีดเหรอ ระวังนะระวังระวัง
เออแอบเสียวเลยนะตอนนั้นน้องจับกีตาร์ขึ้นมาแล้วแบบโอ้ย
เออพี่ณวัฒน์บอกระวังระวังนมระวังนมระวังเดี๋ยวโดน
เออ ระวัง น้องก็โชว์สปิริตนะคะ
เออ โชว์สปิริตเอากีตาร์ขึ้นไปดีดนิดนึงเบาๆอืมเหรอ
เออ อืม เออเขาเล่นกีตาร์ได้ใช่เออ เออวันที่เขามาเรียนใช่ไหม
อืม
หน้าเขา เข้มไปหน่อยไหมอะ
เออ
ถมเหมือนถมเยอะไปเนาะ
อืม
เออ
ใช่หลาย ๆ คนก็จะมีแฟนๆในเพจนางงามเนาะก็มีพูดถึง ประเด็นนี้เหมือนกันว่า ถมหน้าเข้มเกินไปไหมวันนั้น
อืม
แล้วก็ จริง ๆ แล้วจมูกเก่าอาจจะสวยแล้วนะทำมาอาจจะแบบดูโด่งไป
อืม
แล้วก็ด้วยความที่
ใช่
light เพิ่มด้วยมันก็ทำให้พุ่ง
เอออันนั้นคือเขาน้องเขาไลฟ์ขึ้นใช่ไหมมันก็เลยดูแบบว่าหน้าแบบไอ้นี่ไปเลยอะใช่ไหม
พุ่งขึ้นไปอีก เขา light ขึ้นด้วยเขา light ดังด้วยก็ดูแบบ แต่ตอนที่อยู่บนเวทีน่ะ ที่น้องคุยกับพี่ณวัฒน์อ่ะน้องก็บอกพี่ณวัฒน์ว่า
อืม
เออแบบเนี่ยน้องมาในแบบแต่งเป็นสไตล์ drag queen อะยิ้ม drag queen
อืมอื มอืมอืม
เออก็แบบถ้า drag queen ก็จะแบบฟาดเต็มจัดแน่นจัดเต็มอย่างนี้เข้มใช่ไหมคือทีนี้พี่ณวัฒน์เขาก็บอกประมาณว่า
เข้มเลยเออ
เออแบบว่า โอเค ได้เข้าใจได้ว่า อยากจะให้มี personality หรือมีอะไรที่มันแบบชัดเจนอะนะยิ้ม แต่ว่า
อืม
พี่ณวัฒน์ก็แนะนำไปนะว่าแบบ มันก็อาจจะทุกวันอาจจะไม่ต้องทุกวันนะอาจจะไม่ต้องแบบเป็น
อืม
drag queen ทุกวันอะ
ใช่
ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าตัวน้องความชอบทางด้านนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ยแบบแต่งหน้าแนวเนี้ย
เขาเคยแต่งเข้มๆนะแต่ว่าอยากเห็นน้องแต่งแบบอ่อนๆบ้างอะ
เขาเป็นคนสวยอยู่แล้วนะ
แบบ
ยิ้ม
จริงๆเอาจริงๆน้องอ่ะสามารถแต่งอ่อนหรือว่าแต่งเข้มก็ได้เพราะว่าหน้าน้องโครงหน้าน้องอ่ะเขาสวยนะ
อืมเป็นคนหน้าชัดอยู่แล้ว
เออ เออใช่
อืม
ถ้าเขาแต่งแบบเบากว่านี้อ่ะก็สวย
อืมเพราะหน้าเขาชัดน่ะ
เออ
แบบไม่อาจจะไม่ต้องประโคมเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่เออ
แต่ ก็เข้าใจได้ที่เขาบอกเขาชอบแต่งสไตล์ drag น่ะ
อืม
แต่อย่างที่พี่ณวัฒน์บอกว่า อาจจะไม่ต้องทุกวันทุกครั้ง เพราะว่าเราสองคนคุยกันว่าจริง ๆ ในบริบทของนางงามอะ ยังไงอะมันต้องมี base ของความเป็นนางงามอะนะยิ้มแต่งหน้าสไตล์นางงามก็คือในความที่น้องชอบความเป็น
ใช่
drag พี่มองในจุดที่ว่ามันทำได้ในกรณีที่ทำได้ เพราะว่าเราจะได้มี แสงเข้ามา เราทำคอนเทนต์ขึ้นมาใช่ไหมน้องยิ้มอุ้ยวันนี้แบบเป็น
อืม ใช่
drag มานะ แต่ว่า
ใช่
มันทุกวันก็อาจจะไม่ว้าวนะยิ้มเนาะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะมันไม่ว้าวเนาะ
อืม ใช่ค่ะอืมก็เดิมๆอืม
มันกลายเป็นว่า อ้าวก็แต่ง drag queen ทุกวันเลย อ่ะ อยากเห็นแบบว่าหน้าแบบ เบาๆ สวยๆบ้าง
ใช
บาง่ทีเปรี้ยวบ้าง หวานบ้าง ก็พี่ก็หวังว่าน้องน้องแล้วก็ทีมที่เลี้ยงอ่ะน่าจะ เอาคำแนะนำของพี่ณวัฒน์ ไปลองพิจารณาดูเนาะ
ถูกต้องอืมใช่
ว่า จะปรับได้ไหมจริง ๆ มันก็เพื่อตัวน้องเองอะ
ใช่เอออืม
เนาะ นี่บอกตรงนะ ฟังพี่ณวัฒน์ recap แต่ละคนเนี่ยคิดในใจเลย ตายแล้วถ้าพี่ณวัฒน์มาอเมริกา แล้วนี่จะไปเจออิงฟ้าเจอพี่ณวัฒน์นี่ไม่กล้าเดินผ่านเลยอ่ะ
ไม่เราเป็นแฟนคลับไม่เป็นไรเราไม่ได้เป็นผู้ประกวด
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปถาม บอสคะยังหนูนี่ถ้าจะประกวดหนูต้องปรับอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างค่ะ
เฮ้ยลงรถไปเลยลงไปเลยนั่งอูเบอร์กลับบ้าน
เอาจริงๆ
ทุกอย่าง
พี่ลุงดูคนที่ประกวดสิเขาก็ต้องอัพทุกอย่างอะขนาดบางคนเขาทำจมูกสองสามรอบเขายังไปแก้รอบที่สี่รอบที่ห้าเลยคิดดูดิ
เออนั่นน่ะแส
เออ คนต่อไปมิสแกรนด์อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนี่ออยปะ
ออย
ออยใช่ไหม
ป้าออยของเรานั่นเองเออ
แม่ออยพี่ออยน้องออย
เขาเรียกกันป้าออยป้าออยอืม
ป้าออยอะ ออยอำนาจเจริญ
ประสบการณ์เยอะแล้วเนาะ
เออ
อืม
ออยเนี่ย ก็ พี่ณวัฒน์ก็บอกว่าจริงๆไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วอะ เจอกันรู้จักกันแล้วเพราะออยก็เคยมาประกวดปี
อืม
2017แล้วน้องยิ้มปี่เดียวกันกับอุ้มนั่นแหละ
ใช
ใช่ไหมอุ้มทวีพร
ออยคือเป็นมิสแกรนด์เชียงราย
น้องออยอ่ะออย ออย แล้วความเก่าเกมก็ต้องให้นะ เขาเป็นตัวมัมตัวแม่นะน้องยิ้มเนาะออยนะ
ใช่
พี่ณวัฒน์ก็ ออยเขาก็ถามพี่ณวัฒน์นะว่าแบบเขาถามว่า
มีอะไร
พี่ณวัฒน์คิดยังไงกับการที่คนเก่ามาประกวด
เออ
แบบว่าหน้าเก่ามาประกวด
อืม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 หน้าเดิมเออใช่หน้าเดิมเดิม
ยิ้มคิดยังไง ยิ้มคิดยังไงบ้างในคำถามเนี้ย
เออ หน้าเดิมๆอะมาประกวดได้ แต่ว่าเราต้อง มีอะไรให้มันแบบ
ว้าว
ว้าวปังขึ้น
เหมือนแบบว่าหน้าเดิมมาได้ แต่มันต้องมีอะไรที่มันว้าวกว่าเดิม
ใช
ซึ่งน้องอ่อยคือจมูกใหม่
อืม
หน้าใหม่หน้านี้สวยสวยเลย
ออยฟันสวยแล้วนะ เออ
เพราะน้องก็บอกว่าไปทำฟันมาใช่ไหม
ใช่
ไปแก้ฟัน
อืมอืมใช่
ทีนี้พี่วัดพูดถึงน้องออยในเรื่องของน่าจะการตอบคำถามเนาะ
ใช่
ที่พี่วัดแนะนำไป
น้องจะเรื่องพูดนิดนึงจะให้ไปปรับตรงนี้
เวลาตอบคำถามเหมือนแบบ
อืม
เหมือนพี่วัดแนะนำไปว่าจะตอบคำถามยังไงหลักการตอบคำถามมันมีไม่เย่อะอาจจะแบบ
ใช
พี่ไม่แน่ใจน้องออยเป็นคนตอบคำถามอาจจะแบบออกนอกเรื่องไปหาที่ลงไม่ได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะแต่พี่วัดเขาก็แนะนำไปประมาณนั้น
อืม อืมมันก็ต้องไปศึกษาเนาะเรื่อง พูดอะไรเงี้ยตอบคำถามอืม
ใช่ใช่แนวแนวนั้นเลยน้องยิ้ม ก็ส่วนเรื่องเดินก็ไม่ต้องห่วง นะแล้วจริงๆออยเขาก็มีฐานแฟนคลับเยอะอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องใช่อืม
ก็ แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการอีกทีนึงเนาะ การตอบคำถามอีกทีนึงว่า
จริง
มันต้องเข้ากองมันอะมันถึงจะรู้อะว่าใคร ใครโดดเด่นใครไม่โดดเด่น นะจุดนี้อะน้องออยอำนาจเจริญก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
อืม
มาน้องออยคนต่อไป
คนต่อไปนครพนม พูดถึงไม่ได้คนนี้
ไผ่หลิวเนาะ
ไผ่หลิวค่ะ
ความเป็น star ของนางอ่ะไผ่หลิวนี่ขึ้นเวทีมาเดินให้พี่วัดดู พี่วัดก็บอกว่าเดินใช้ได้โอเคเดินโอเคเดินได้
ได้ น้องใส่กางเกงมาวันนั้น
ใส่กางเกงแล้วก็เสื้อข้างบนเป็นเหมือนเป็นลายลูกไม้นิดๆสีขาวเนอะชุดขาวกางเกงขาว
อืมลายลูกไม้ ปักปัก
ปักข้างบนจริงๆน้องเขามีสูททับนะแต่เขาเอาสูทออกตอนขึ้นเวที
อืม
ชุดน่ะ ดูเบาไปนะสำหรับถ้าเทียบกับคนอื่นนะ
อืม
แต่สิ่งที่มันทำให้นางรอดคือหน้า
ผิวด้วย
และผิวนาง คือสวยไงไม่ต้องอะไรเยอะ
เอออันนี้เราก็เคยพูดถึงเรื่องน้องไผ่หลิวเรื่องผิวแล้วเนาะ
โอ้
คือถ้าเมื่อไหร่ที่น้องใส่อะไรที่มันเปิดแขนอะคือผิวออร่าจะมาเลย
ย เป็นคนผิวสวยอยู่แล้ว
แล้วจะรู้เลยคือไผ่หลิวนี่คือแบบผิวจะ
ผิวงานผิวต้องมา โอเคไผ่หลิวนี่น้องถามคำถามพี่ณวัฒน์เหมือนกัน นะคะถามเรื่องความสูงยิ้มนางว่าไง
มีอุปสรรคไหมความสูง มันจะทำให้น้องเข้ารอบลึกได้ไหม แล้วบอสก็บอกว่า
ว่า ไม่มี
ได้ไม่มีปัญหาเออ
ความสูงไม่ใช่ปัญหาคนตัวเล็กก็มงได้อิงฟ้าก็ไม่ได้สูงมากอิงฟ้าก็170 170อิงฟ้าก็ตัวเล็กนะคะความสูงไม่เกี่ยวแล้วเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วในเรื่องของ
ต้องใช่อืม อืม
ความสูงนะยิ้มเนอะว่ามันไม่เกี่ยวกับความสูงมันอยู่ที่ attitude ของเรามากกว่ามันอยู่ที่
ใช่ ใช่
inner มันอยู่ที่ vibration ของเราที่ส่งออกไปมากกว่านะคะนะตรงนั้นแล้วก็
อืม
บอสพูดถึงรองเท้าน้องยิ้ม
ใช่บอสแนะนำเรื่องรองเท้าน้องไง
รองเท้า บอสว่าไงบ้าง
ก็คือรองเท้าน้องอ่ะจะเป็นแบบตึกๆเนาะ แล้วบอสก็พูดถึงว่า คือไม่อยากให้ใส่รองเท้าที่แบบตู้ปลา เออ
มันถ้าเป็นตู้ปลานี่มันจะดูเหมือนแบบว่า drag queen มันจะดูแบบหนาไปหมด
มัน มันโอแฟชั่นไหมพี่ลุงถ้าแบบเนี้ย
พี่ก็เห็นด้วยอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันเป็นตึกๆอ่ะเหมือนแบบพวกนางงามที่เขาไปประกวดแบบ
คือ นางงามนพมาศอย่างเงี้ยเหรอ
นางงามเดินสายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใส่กันใช่
นางงามเดินสายอ๋อจะใส่เป็นตึกโอเค
เออเขาจะใส่กันประมาณนี้
อาจจะ ถ้าใส่เป็นตึกแล้วอาจจะทำบอสบอกว่าใส่ได้ก็ได้แต่ให้เอาชุดรองเท้าที่มันคลุม
เออ อืมอืมใส่ได้
ไม่ให้เห็นปลายตึกแต่บอสก็พูดบอกว่า ใส่รองเท้าเนี่ยอยากให้ใส่เรารู้สึกว่าเราเดินสบายแล้วเรามั่นใจ
ใช
ไม่อยาก่ให้ใส่สูงแล้วเรามากังวลว่าเฮ้ยเราจะล้มไหม
อืม
เราจะเดินโอเคไหมถ้าอย่างเงี้ยมันไม่โอเคถูกไหม
ใช
พี่ตี่ความหมายบอสว่าแบบนี้นะไม่จำเป็นจะต้องใส่สูงมากอะไรมากมายหรือว่าถ้าจำเป็นต้องใส่สูงจริงอาจจะต้องยอมทนนิดนึงว่าแบบ ข้างหน้าอย่าตึกมากเหมือนบอสบอกความหนามาว่าไม่เกินกี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องยอมแบบเนี้ยขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ถึงจะใส่ข้างหน้าแบนแต่ว่าข้างหลังคือแบบส้นสูงก็ประมาณ4-5 นิ้วไปเลย
ใช่ใช่ใช่เออก็เป็นคำแนะนำที่ดีแล้วก็คนอื่นก็ไปใช้ได้ด้วยนะคะแต่ว่าพี่ณวัฒน์ก็บอกว่ามันไม่ความสูงมันไม่ใช่อุปสรรคในเรื่องของการที่จะมงอ่ะโอเคไผ่หลิวเนี่ยดูพูดจาดีขึ้นไหมน้องยิ้ม
เออ เออพูดเก่งขึ้นนะ
นะ
แต่จริงๆแล้วอะน้องเป็นคนพูดเก่งอยู่แล้วแล้วก็ พูดดีเลยแหละ
พี่รู้สึกเหมือนวัน
เออ
Orientation ดูเขานิ่งขึ้น
นิ่ง
ดูนิ่งดูแบบดูฟังในสิ่งที่บอสบอกนะแล้วก็ตั้งใจฟังเอาไปพิจาร่ณา
เออ ใช
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีดราม่ามาก่อนนะเนาะ
ใช่
ก่อนหน้านั้น อ่ะไผ่หลิวจบอ่ะคนต่อไป
เออพิจิตร
อ๋อพี่จีน้องใบพลู ใบพลูเนี่ย เป็นคนหน้าสวยค่ะ
น้องใส่ชุดสีขาวมาวันนั้นเนาะ
ใช่แล้วบอสพูดเรื่องผมจำได้ไหม
อืม อ่า
เพราะน้องเอาผมปิดแบบ
เออ
ปิดอย่างเงี้ยลงมา แล้วบอสบอกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ก็ได้เรียนรู้เหมือนกันนะนี่เป็นความรู้ใหม่ของพี่เหมือนกันว่า เป็นผู้หญิงจะต้อง ถ้าจะปิดผมข้างหนึ่งข้างหนึ่งจะต้องโชว์เปิดโชว์
เปิด อืม
คอโชว์จอโชว์กรามใช่ไหมน้องยิ้ม
อืมหือ
ไม่ใช่แบบวันนั้นใบพลูอย่างเงี้ยเลย
เออ
ปิดอย่างเงี้ยคือปิดลงแบบอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่
ไม่เห็นมัน
ปิดหน้าเนาะอืม
ไม่เห็น feature ของน้องอะว่าแบบเธอมี cheekbone ไหมคอระหงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
อืมอืมอืม
บอสก็ให้คำแนะนำอันนี้ไปเนาะ
ใช่
อันนี้ที่พี่จำได้นะอ่ะมีอะไรเสริมไหมน้องยิ้มน้องใบพลู
วันนั้นน้องใส่เดรสที่เป็น เหมือนแบบรัดรัดปะแล้วก็เดินไม
เป็นกระโป่รงที่เลยค่ะ
เออใช่ไหม
แล้วพอเวลาเดินอ่ะมันเดินไม่ได้
เออติด
มันแค่มันเดินเหมือนใส่กิโมโนอ่ะ
เออ
แล้วพี่วัดก็บอกว่าพี่วัดก็แนะนำไปว่าใครที่จะใส่อย่างเงี้ย คือแบบเหมาะสำหรับการใส่ถ่ายภาพนิ่ง
อืมอืม
หรือถ้าจะใส่ต้องผ่าแต่ของน้องมันไม่เหมือนอาจจะผ่าแต่ผ่าไม่เยอะหรือเปล่าพี่ณวัฒน์ก็แนะนำไปก็เป็นความรู้ที่ดีนะคะโอเคอ่ะ
อืม
มีอะไรไหมลูกใบปูแค่นี้เนาะ
ไม่มีแล้วเนาะ
ที่พี่วัดพูดอ่ะโอเคคนต่อไป
อืม พระนครศรีอยุธยา น้องเบียร์
อ๋อน้องเบียร์น้องเบียร์นี่พอพูดพระนครศรีอยุธยานึกถึงคนปีที่แล้วเลยอะ น้องที่ตบตูดตัวเองพี่ยังจำได้อยู่เลย มี signature มากอ่ะน้องเบียร์
พระนครศรีอยุธยา
น้องเบียร์เนี่ย ตอนนั้นไปประกวดลำพูนลำปางเนาะ พี่เคยคุยกับยิ้มไปแล้วว่าเบียร์
กับใครเออเออกับ
ยูยี่
ใช่ใช่
ที่ยูยี่มงไป
เออ
พี่คุยกับยิ้มว่าเบียร์เป็นคนหน้าสวยมาก แต่เบียร์ สำหรับพี่ยิ้มยิ้มยิ้มยังไม่แตกแต่น้องก็มามงที่พระนครศรีอยุธยา
ใช่
เป็นคนหน้าสวยจริงๆนะ สวยจึ้งอ่ะคือหน้าแบบจ้ะสวยจ้ะอ่ะ บอสเขาบอสว่าไงบ้างไหมน้องยิ้มน้องเบียร์เนี่ย
อืมวันนั้น อ๋อเขา <laughs> น้องเขาพูดถึงเรื่อง
พี่สาวเหรอ
ฝาแฝดเออใช่ก็คือแบบเขาก็บอกว่ากลัวจะเหมือนฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ยบอสก็บอกว่า จะให้เหมือนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ <laughs>
พี่สาวเขาได้ตำแหน่งอยู่ใน top 5 นี่พี่จำชื่อไม่ได้พี่สาว
น่าจะ third runner up นะ
พี่สาวชื่อน้อง
เออ
บิวเหรอ
บิวใช่บิวเออบิวเบียร์
บิวเบียร์ น้องก็ถามนี่มา
เออ
น้องเบียร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะพี่วัดก็ไม่ได้ติไม่ได้อะไรมากเรื่องเดินก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ อืม
นะ โอเคน้องเบียร์ น้องคนต่อไป
ชุมพร อุ้ม
อุ้ม
อืม
อุ้มทวีพร อุ้มนี่ก็ตัวมามนะ อุ้มออยเนี่ยชุมพรอุ้มนี่ ก็มาในชุดเดรสสีดำแล้วก็เป็นหัวใจสีแดง
อืม
อันนี้มาชุดเก๋ดีนะ พี่ชอบ <laughs> ชุดน่ารักน่ารักดี
น่ารักเนาะ
ชุดน่ารักชุดตะมุตะมิ
จะน่ารักหรือว่าจะเฟี้ยวดีอย่างเงี้ยเออมัน
แต่ชุดน่ารักชุดน่ารักอ่ะแล้วก็
เออ
พี่วัดก็พูดอยู่ว่าแบบมารอบนี้ดูสวยขึ้น
อืม
นะที่พี่วัดชมรอบนี้ดูสวยขึ้นนะแล้วก็ พูดในแนวเดียวกันกับออยอ่ะยิ้ม
อืม
ว่า หน้าเก่ามันต้องมีอะไรมาว้าวน่ะ ใช่ไหม
ใช่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อืม
การจะเข้า top 5มันก็ไม่ง่ายนะการแข่งขันมิสแกรนด์ปัจจุบันนี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆยิ้มเลย
ใช่
ดูกันตอนเข้ากองนะจะเอาอะไรออกมาฟาดนะ เป็นตัวมัมตัวแม่เนี่ยก็ต้องเก๋าเกมพอควรอ่ะจะทำยังไงถึงแบบ ให้กรรมการเลือกอ่ะพี่มองอย่างนี้นะ
อืม
พี่มองว่าอันนี้อยู่ที่กรรมการเขาจะเลือกเราหรือเปล่านะ
และอีกอย่างอุ้มอ่ะพูดเก่งขึ้นแล้วแล้วก็ performance นี่คือไม่น่าเป็นห่วงแล้วอ่ะ ทุกอย่างทุกอย่างดีแล้วแต่ว่าแค่แบบว่าเออให้เข้ารอบสุดท้ายทำยังไงให้ตัวเองเข้าดันเข้ามาให้ได้รอบสุดท้ายแค่นั้นเองอืม
คือ top 5 อย่างเงี้ยนะ
ใช่หรือมงเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าปีเนี้ยอุ้มอ่ะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะ
แม็ก28เอ๊ะเดี๋ยวนะมิสแกรนด์ 28ป่ะ
ที่ลงใช่
28ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
อืม
อุ้มน้องแต่น้องอุ้มนี่ สวยจริงเป็นรุ่น queen ภาค
จริงสวย
queen ภาค คนต่อไปน้องยิ้ม
สงขลา
สงขลานี่ใครอ่ะ
น้องมุก
อู้ คนนี้นี่อู้
แอบมาแรงเนาะคนเนี้ย
คนเนี้ยน้องมุกน่ะ ไม่ใช่แบบไผ่หลิวอะแบบหน้ามา feature แบบสวยในพิมพ์นิยมสไตล์คนไทยชอบอะ
อืม
แต่เป็นคนสายฝอหน้าแบบเนี้ยฝรั่งชอบ
อืม
หน้าอย่างเงี้ย exotic นางเป็นแอร์มาก่อนใช่ไหม
แอร์ไง อืม
หน้า exotic มาก เรามุกอะเดินมาชุดแดงน้องยิ้มเนอะเดรสเดินกลางปีกมาเลยจ้า
อืม
ประหนึ่งแบบว่า finale เดินมา บอสชมเลยตั้งแต่ดูมาเนี่ยคนนี้เดินดีสุดแน่
เออ ใช่
หนึ่ง นะแล้วก็ บอสชมว่าเป็นคนที่ใช้สมอง ในการพูดเป็นคนพูดจารู้เรื่อง
อืม
จริงๆซึ่ง คนที่ได้เปรียบตรงนี้มันจะแบบมันจะได้เปรียบคนอื่นอะยิ้ม ใช่ไหม
ใช
stage performance ก็ได้อะความสวยก็มีแล้วยิ่ง
่ เบรนอะ
พูดจารู้เรื่อง brain มีด้วยมันคะแนนมันขึ้นนะจ๊ะ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้น คือดีสำหรับนางอะแล้วนางก็เป็นคนมี character ที่ชัดเจนสำหรับพี่นะในสายตาพี่น้องมุกอะ
อืม
แล้วก็บอสพูดถึงเรื่องผม น้อง
ใช่
วันนี้ทำผมดี
ใช่มวยขึ้น
นางเหมือนนางมวยใช่ไหมทำมวยใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่
แต่ว่าวันบอสบอกว่าวันที่ประกวดที่สงขลา
ที่ได้มงอ่ะ
ยังไง
เอาไปเผาทิ้งเอาผมวันที่มงอ่ะ
แต่วันนั้นพี่ก็ว่าน้องสวยได้มากกว่านั้น
<laughs> ไปเผาทิ้ง เออ
เนาะยิ้มเนาะ
ใช่แล้วก็แต่งหน้าก็แอบแบบเข้มๆด้วยแล้วก็ผมปล่อยผมเหมือน
ผมปล่อยผม
ยุ่งยุ่ง
พี่วัดบอกว่ามุกเป็นคนผมสำหรับคนที่ผมบาง
ผมบางเนาะผมน้อย
ไม่ควรจะแบบ
ปล่อยให้
ใช้พื้นที่มันมากอ่ะเพราะว่าผมบางอยู่แล้วอ่ะมันทำให้ยิ่งแบบบางเข้าไปอีกอ่ะ
เออ เออ
แต่อย่างวันนี้ที่นางแบบมวยต่ำมาเนี่ยอันนี้คือดี
เออ
นะอ่ะก็ชมไปก็ได้คำชม
ใช่
ได้ความมั่นใจไปนะน้องมุกเนี่ยอ่ะคนต่อไป
หนองบัวลำพู
เอลซ่า
เอลซ่า
เอลซ่า เอลซ่านี่ เอลซ่านี่ทุกคนก็รู้จักอ่ะ
<laughs> ใช่เอลซ่าบอยก็บอกว่าไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ไหมยิม ไม่
อืมเอลซ่า
มีอะไร เอลซ่าไม่รู้จะพูดอะไร
แต่ว่าเอลซ่าน้องน้องอะเวลาพูดก็จะคือเฮฮาเกินไปอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่บอสบอกว่า
เออ
สำหรับเอลซ่าน่ะคือ ทุกคนรู้จัก แล้วด้วยความที่มันพี่ว่ามันมีข้อได้เปรียบกับข้อเสียเปรียบเหมือนกันนะยิม
อืม
อย่างคนที่ แฟนๆนางงามหลายๆคนรู้จักเคยเห็นมาแล้วเคยผ่านจอแก้วจอเงินมาแล้วอะเทียอย่างเงี้ยเอลซ่าอย่างเงี้ย
อือหือ
คือด้วยความที่เราเห็นเขาอะ แล้วมันมีอะไรนอกจากนี้ไหมที่เราไม่เคยเห็น ในสิ่งที่บอสพูดก็คือว่า เอลซ่าเป็นแบบนี้ได้เป็นแบบนั้นได้แล้วเอลซ่าทำอย่างอื่นได้อีกไหมอ้าว
อืม
ทำแบบนี้ก็ได้นี่เอาเอลซ่าทำแบบนี้ก็ได้หรอ
อืม เออ
อันนี้คือสิ่งที่บอสพูดซึ่งพี่เห็นด้วยเพราะว่า
อ่า
มัน เอลซ่ามีอะไรอย่างอื่นอีกอะที่ให้เราว้าวอะยิ้มนึกออกปะเพราะเรารู้จักเขาอะ
อืม
เทียอย่างเงี้ยมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมความสามารถด้านอื่นอีกไหมที่ทำให้แฟนๆว้าวแล้วแบบอู้
อืม
ได้ด้วยเหรอ โอเคน่าสนใจอ่ะ
ใช่
ประมาณนั้นที่บอสพูดซึ่งพี่ก็เห็นด้วยนะคะ
อืมใช่
บอสก็แนะนำไปก็เป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์กับตัวน้องเอง นะเอลซ่าหนองบัว จบหรือยังโลก
จบแล้ว
ง่วงนะง่วงหมดแล้วเหรอ
<laughs> มี
ไม่ใครอีก
นครราชสีมาไม่ใช่
มี นายังไม่พูดถึงคณากับมีนาเลย